นยห้าสี่ศูนย์ สามหากเจอแล้วแจ้งตำรวจให้ทราบเป็น สามสี่หนึ่ง
เอาไปไง เอาเอารถอะไรไป ไปด้วยไปด้วยไปด้วย โตไปป่ะน่ะ ไปกู้ภัยป่ะ
ป้องกันเรียกงานป้องกันจากลำหลวงสอง ตอนนี้เหตุแก๊สรั่วไหลที่ผู้เปลี่ยนที่หมายเป็นเป็นสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแยกสิบหนึ่งเป็น สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ เยื้องกับหมู่บ้านดลชาเป็น ทราบเป็น ตำรวจวันสี่ศูนย์ เก้าแปดสองสี่ วสอง สามยี่สิบสามขนส่ง ยี่สิบสามขนส่งประมาณสิบแปดประมาณสิบสอง สามสี่เก้า ก่อนก็ได้ครับ สี่ศูนย์เอเบื้องต้นเรือมันหนึ่งแปด บนสี่จอด เรือมันหนึ่งสองเรือมันหนึ่งแปด
ว่าไงนัท
มันออกตัวโบไว้พี่ใต้นี่มันเป็นถังโดนัทอยู่ตรงใต้รถไม่อยู่ตรงไหน
เนี่ยเฮ้ยพอพอพอกดปุ๊บมันออกใช่ไหม แต่ถ้าอะไรเงี้ยถ้าถ้าทำเราก็ต้องโบออกอย่างเดียวอ่ะ
ดูอันนี้
ตัวโบอ่ะโบนี่ เอาเครื่องมือมา เดี๋ยวแป๊บนึงเติมมานานแล้วใช่ไหม
แต่มันไม่ได้
เติมไม่ได้ใช้
ขี่มา
ตอนนี้ไม่มีครับมีมีเครื่องมือช่างไหมพี่
แป๊บนึง
เข้าไปก็ได้มันเป็นวาล์ว บีบอัดลงไปเฉย
ลื่น
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้หลังรถอ่ะสาสาใส่หม้อน้ำหน่อย
อันนี้มันหมุนออกแล้วพี่ ออกแล้วเนี่ย
เปิดปิดอะไรเล่นๆนะ ไฟเฟยอย่าเพิ่งเปิดนะ
มือฝั่งนี้ป๊อป
เหี้ย ไอ้ห่านี่มันก็หลุดล่วงจังเลยเว้ย
เวลามันล้นป๊อปมันจะโบออก
เออไม่ต้องใช้กล้อง ไอ้บ้านโอ้ยกันอยู่โยกกี่ปีแล้ว
นิดหน่อย
ไรหรอกช่างประจำเอาช่างที่ร้านแก๊สก่อนละอุดไปได้
มึงรั่วอยู่
มีเสียงอยู่ ตัวในบอกว่าพี่
นี่แหละตัวเนี้ยแหละ
ตัวเดิมเหรอ
ลองอะไรอยู่เล็กเข้ามาไปนัด ติแค่สิบตัวสิบแล้ว
เนี่ยยังรั่วอยู่เนี่ย มันน้อยลงแล้วแหละ
ซีนเหรอ
อืม
ซีน
วาล์วเลยแหละ
ที่โทรพวกเบอร์พวกช่างแก๊สไหม
เนี่ย
มันลื่นใช่ป่ะ
อืมมันลื่น
ที่เป็นไอ้เนี่ยเดี๋ยวนี้มันนั่นแล้วล่ะหยุดยั้งได้แล้วแต่มันยังไม่แน่นอน
ยังรั่วอยู่ตลอด
ยังมีซีนมัน
มัน
รั่วหรืออะไรเงี้ย
ของระบบป่ะ
ระบบก็เปลี่ยนเป็นน้ำมันได้เลยเปล่า
มันขับไปหาช่างได้อยู่มั้งใช่ไหมครับ
มีน้ำมันอยู่ไม่ได้
ไปใช่ไหม
อืมตอนแรกอ่ะมันใช้หัวน้ำมันปุ๊บแล้วมัน
รั่วอยู่
เออรั่วอยู่เว้ยรัดชมหมุนอ่ะ
มันไม่
มันอะไร
ไอ้รถหัวขาวอ่ะ ที่หมุนน้ำหยอดลงไป
นะ
เอาเนี่ยพี่พี่นะหน่อย
อ๋อ มันเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวก็น่าจะหมดนะผมว่าถ้าไม่หมดประการเลย
อืม
แก๊สเยอะเปล่าครับ
เต็มถัง
เต็มถัง
เราไปดูคนนี้
แล้วมาที่บ้านเนี้ย มันก็มีกลิ่นขึ้นมา
ต่อไปได้
แต่เนี้ยมันไม่รู้แล้วไง
ใส่พี่ลอง
ถูกต้องเลยสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง รถ เอส ซี บี เอ รถดพศูนย์สอง วสิบสี่ ยี่สิบห้ากับที่ตั้ง สาม สิบสี่หนึ่งสาม